สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับออกกำลังกายเสร็จแล้วยังครับ ผมออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังสร้างกล้ามเนื้อกันอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็ วันนี้มีตัวช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เวย์โปรตีนนะครับ ก็ลอง search ดูจากเน็ตนะครับ ว่าจะใช้ได้ผลกันหรือเปล่านะครับ วันนี้จะมาลองรีวิว ทานเวย์ดูนะครับ ว่า จะสามารถทำให้สร้างกล้ามเนื้อได้กันหรือเปล่า ลองดูกันนะครับ โอเค ก็ ตักมา น้ำสักแก้วหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผม น้ำก็เป็นน้ำธรรมดานะครับ ช้อนหนึ่งนะครับ ช้อนครึ่งก็แล้วกัน โอเค ต้องเป็นน้ำธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำอุ่นเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อน ก็ใช้ น้ำธรรมดานี่แหละนะครับ 1แก้วประมาณ 200 มิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากัน ละลายแล้วยังเอ่ย สักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่ละลาย ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ต่อต้านโรคกันนะครับ ตอนนี้โรคโควิด-19 ก็ถือว่ารุนแรงมากนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูกันว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ผลดีก็จะบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ลองชิมนี้ ยังเป็นก้อนอยู่เลย ลองนะครับ น้ำเยอะไปหรือเปล่า อันนี้เป็นแก้วแรกนะครับ เป็นครั้งแรกเลยทีเดียว โอเคนะครับ ก็เหมือนดื่ม นมสดนะครับ ท่านผู้รู้บอกว่า ดื่มให้หมดแก้วนะครับ จะได้ผลยังไงก็ค่อยบอกต่อนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ ดื่มกันต่อนะครับ